สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะพามาดู นางกวักนะครับ นางกวักหลวงพ่อกวย นะครับอันนี้พิมพ์เล็กนะครับนางกวัก พิมพ์นี้พิมพ์เล็กนะ ก็สวยงามครับชัดเจน นะชัดเจน คลิปที่ให้ดู เมื่อ คลิปที่แล้วจะเป็นนางกวัก น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กครับ นะ เนื้อคล้ายๆกัน แต่จะเล็กกว่านะครับ สวยงามครับ นะ สวยงาม หลวงพ่อกวยนะครับ วัดระฆังโคสิตาราม นำมาให้ เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ มีของดีก็เอามาแบ่งปันกันชมนะพี่น้อง นะอันนี้เป็นนางกวัก พิมพ์เล็กหลวงพ่อกวยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ